อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอายะห์กุรอานมากมาย ว่าจุดเริ่มต้นของสังคมที่ดีคือการทำดีต่อคนรอบข้าง ทำดีต่อเพื่อนบ้านเป็นประการสำคัญ ใครที่อยู่บ้านใกล้ชิดกับเรา ใครที่มันเป็นเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราต้องทำดีกับเขา คนที่อยู่เคียงข้างเราที่นั่งเรียนด้วยกันในวันนี้ก็สำคัญ ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหมด เราต้องทำดีแก่เขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดำรัสเอาไว้ วัสตะอีนูบิศศอบริวัสศอลา วัสตะอีนู ท่านพี่น้องทั้งหลายจงช่วยเหลือกันในเรื่องราวที่ดีงาม และนำพาไปสู่การตักวาต่ออัลลอฮฺตะอาลา อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องดีๆ จงช่วยเหลือกันตลอดเวลา เรื่องใดก็ตามที่จะนำพาไปสู่ความดีงามจงช่วยเหลือ เรื่องใดก็ตามที่นำพาไปสู่การตักวาต่ออัลลอฮ์ การเรียน การสอน การนะซีฮัต การตักเตือน เราต้องทำมันอยู่เสมอ เหตุผลเพราะอะไรพี่น้อง การช่วยเหลือกันนั้นถูกกำหนดเป็นบรรทัดฐาน ว่าคนคนนี้จะเป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกกับเราไว้ คนที่เป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด คือคนที่ให้ประโยชน์แก่คนรอบข้างได้มากที่สุด ใครที่สามารถให้ประโยชน์กับคนรอบข้างได้มากที่สุด เขาคนนั้นแหละคือคนที่อัลลอฮ์ตะอาลารักมากที่สุด ทุกอย่างมันโดนสอดประสานกันไว้หมดเลย รอซูลบอกไว้ในอีกต้นหนึ่งบอกว่ามุสลิมที่แท้จริง คือบุคคลซึ่งที่คนรอบข้างเขาปลอดภัยจากลิ้นของเขา ปลอดภัยจากมือของเขา ปลอดภัยจากลิ้นของเขาหมายความว่าคนรอบข้างเขาจะไม่ได้รับความกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจ เพราะคำพูดของเขา เรื่องคำพูดมันสำคัญพี่น้องที่รัก เราจะพูดอะไร แม้กระทั่งจะเตือนอะไร เราก็ต้องให้คำเตือนนั้นมันอ่อนน้อมที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่ามุสลิมที่ดีต้องให้คนรอบข้างอยากอยู่กับเรา ไม่ใช่อยากออกห่างเราไป ชีวิตของเรามีแค่สองแบบ ไม่ดีที่สุดมันก็เลวร้ายที่สุด ดังนั้นขอให้จำไว้ เมื่อใดก็ตามที่ชีวิตเราประสบกับเรื่องราวที่ดีๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางกายที่เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี หรือสุขภาพทางใจที่เรามีลูกหลานดี อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องทั้งหลายอย่าลืมชุกร อย่าลืมขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถ้าหากใครก็ตามที่ชีวิตกำลังประสบกับเรื่องราวที่มันแย่ๆ เจอกับเรื่องราวที่ต้องทุกข์ทนทรมาน ไม่ว่าจะเรื่องด้วยกับสุขภาพหรือเรื่องทางใจก็ตาม อย่าลืมซอบัรต่ออัลลอฮ์ เมื่อท่านทั้งหลายสามารถทำแบบนี้ได้ พอดีก็ชุกร พอแย่ก็ซอบัร สองอย่างนี้จะทำให้ทั้งชีวิตของพี่น้องทั้งหลายเป็นความดีงามแก่พี่น้องทั้งสิ้น และหลังจากนั้นอินชาอัลลอฮ์ชีวิตของบ่าวคนหนึ่งที่เมื่อดีเราก็ชูโกรเมื่อย่ำแย่เราก็ซอบัรชีวิตของบ่าวผู้นี้จะได้บินเข้าสู่โอบกอดแห่งความรักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์